สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่องผจญไป กับนายรักเร่ ก็ขออนุญาตแกะกล่องแล้วก็จะรีวิวให้ดูนะครับ เป็นสินค้าที่ได้สั่งไปในทางเพจ ใน Facebook นะฮะ ก็เป็น หน้าไม้ครับแบบปืนสั้น นะ ลักษณะจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวขอแกะกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นสินค้าที่ผม เรียกว่าเล็งไว้นานแล้วฮะ คิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะลองซื้อ มา ลองเล่นดูนะครับ ก็ไม่ได้จะเอาไปยิงอะไรหรอกฮะ ก็จะเอามา นั่งยิงเล่น แม่นๆ มันจะแม่นไหม <laughs> ก็ไม่รู้นะฮะ ว่าเขาจะเล่นพอเป็นของเล่นเล่นได้หรือเปล่านะครับ แต่ไม่ได้คิดว่าจะเอามาล่าอะไรหรอกครับ ประมาณว่าเป็นของใช้ยิง นี่แหละฮะ ยิงอะไรเล่นๆกระป๋องกระแป๋งเล่นนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะแรงเอาการอยู่นะครับ ก็แกะกล่องกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ เปิดออกมาก็จะเจอ สิ่งที่แถมมาครับ ด้านในก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆโบชัวหรือก็โปสเตอร์ นะครับ เป็นรุ่นของหน้าไม้ รุ่นนี้ที่ผมสั่งมานี่เป็นรุ่น ใหม่นะครับ รุ่น 3A นะครับ ด้านซ้ายมือที่ท่านเห็นน่าจะเป็นรุ่น 2A ครับ 2A ก็เป็นรุ่นของรุ่นเก่ากว่านะครับ รุ่น 3A ที่รุ่นที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะมีอัปเกรดขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวข้อมูลผมจะลงไว้ด้าน ใต้คลิปแล้วกันนะครับ สิ่งที่แถมเข้ามาในกล่องก็จะมีเมื่อกี้ก็เป็นหลอดด้าย อันนี้เป็นตัวบอดี้ปืนนะครับ ก็ เป็นเหล็กคิดว่าน่าจะเป็นเหล็กหล่อนะฮะ ก็แข็งแรง หนัก เลย นี่ก็เป็นตัวสไลด์ใส่ลูกนะครับ ก็มีสิ่งที่แถมมาอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกดอกนะครับ ลูกดอกก็จะมีลูกดอก 3 อย่างนะครับ ก็มีดอกสั้น ดอกยาว แล้วก็ดอกยิงปลานะครับ ก็ครบครันนะฮะ คิดว่า ถ้าหายก็น่าจะสั่งซื้อได้นะครับ ตามท้องตลาดน่าจะมีเยอะแยะนะฮะ นี่ก็เป็นหลอดด้ายที่จะไว้ผูกกับลูกดอกยิงปลานะครับ ตัวนี้ก็เป็น น่าจะเป็นประแจหกเหลี่ยม แล้วก็ตัวสกรูที่จะใช้ยึดตัว เข้ากับปืนนะครับ นี่ก็เป็นลูกเหล็กนะครับ ใน รายละเอียดบอกว่าเป็นลูกเหล็กขนาด 6 มิลนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว โบคันธนูมันนะครับ ไม่รู้ว่าภาษาเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะ กลับไปหามาให้ข้อมูลมาให้อีกแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะลองประกอบดูแล้วกันนะครับ ก็ลองจับดูแล้วนี่ แข็งแรงดีครับ แข็งแรงดี เป็นเหล็ก2ชั้นนะครับ เหล็ก ก็มีน้ำหนักเลยนะฮะ ไอตัว ศูนย์นั่นก็เป็นน่าจะเป็นเหล็กหล่อขึ้นมานะครับ ขอแกะ เอาตัวน็อต สกรูเข้ามายึด สักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เห็นว่า บรรยากาศมันเหมาะกับการน่าจะยิงกระป๋องเล่น ช่วงนี้นะครับ ก็ ไม่เคยใส่นะครับ ผมก็ไม่เคยสั่งมาเล่นทันที เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน เท่าที่เคยดูมาเห็นเขาบอกว่าใส่เอาสาย ที่มันเป็น2เส้นนะลงไปตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็สายที่เป็นเส้นเดียวนี่เอาขึ้นด้านบนนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะใส่ถูกไหม แบบนี้ไม่น่าจะถูกนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว รางลูกปืนมันอยู่ด้านบนไม่ใช่ ต้องเอาขึ้นมานะเอาตัวนี้เข้าไปที่ตรงเกี่ยวนะครับ ตัวรั้งสายนะครับ ก็จะโอเค แล้วก็ประกอบ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ถ้าเราดันเข้ามันจะพอดีฮะ นั่นไง เข้าแล้วฮะ พอดันเข้าแล้วก็จะเป็นล็อก มันก็จะเข้าล็อกมันพอดีนะครับ เราก็ จะเอาตัว สกรูนะครับ ที่เขาแถมมาให้นี่ก็ เป็นน็อตนะครับ ขันเข้าไปนะครับ ขออนุญาตขัน เข้าให้มันตึงๆสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะขันแน่นประมาณไหนนะครับ ก็เอาแน่นเท่าที่ แรงมือเราจะบิดได้นะฮะ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปหาอะไรมางัดมันหรอกครับ เอาที่มือเรามันบิดแล้วมันตึงแบบหมุนไม่ค่อยไปแล้วก็ผมคิดว่าก็น่าจะพอนะ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น มันขยับได้นะฮะ ตัวนั้นจะขยับเป็นสปริง ขยับ เอาไว้ใส่ตัว หลอดด้ายที่เขาแถมมานะครับ หลอดด้ายยิงปลาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะ หลอดด้ายนี่ก็ จะใส่ยังไง อ้าว ดวง ดันลงไปนะครับ แค่ดันสปริงนิดๆ แล้วก็ดันลงไปก็จะเข้าล็อกมันพอดี ตัวนี้จะเป็นตัว กันสายพันกันนะครับ เวลายิงออกไปก็ดันออกมาล้างไว้นิดๆ แล้วก็เอาสายเข้าไป แต่ผมคงไม่ได้ใช้ไอ้ตัวนี้หรอกครับ ไม่ได้จะไปยิงปูยิงปลาอะไรฮะ แต่ก็ไม่แน่ครับ <laughs> ลองถอดมาดูสักหน่อยครับ ก็โอเคครับ ของที่ติดมาด้วยของแถมมาด้วยนี่ก็ใช้คิดว่าน่าใช้งานได้นะครับ น้ำหนักปืนก็ รู้สึกว่าหนัก ได้เรื่องอยู่นะฮะ ยกมือเดียวนี่ก็ แต่มือไม่แข็งนี่ก็ไม่ไหวนะครับ จะไม่นิ่งนะขอขันขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ ขันเข้าให้มันเข้าตึงๆมือสักนิด ประมาณนี้น่าจะ ได้แล้วมั้งนี่ครับประมาณนี้ฮะตึงมือละ เดี๋ยวลองขึ้นลำดูสักหน่อยแล้วกันครับ ชักงอได้นะฮะ เขาบอกว่าเวลาขึ้นลำแล้วต้องมีลูกด้านในด้วยนะครับถ้าจะยิงออกไปนะฮะอย่ายิงสายเปล่านะครับไม่ดีต่ออุปกรณ์นะครับไม่ดีต่อหน้าไม้ถ้าเราจะยิงก็นี่นะฮะ เอาตัวล้างมาล้างไว้สักนิดนะครับแล้วค่อยปลด ไกนะก็จะไม่ทำให้สายกระทบ โดยเปล่านะครับจะทำให้ สายไม่ตีนะครับตัวนี้เป็น safe นะครับตัวนี้เวลาจะใช้ก็ต้องปลด safe ก่อนนะครับทุกครั้งนะฮะว่าจะยิงไม่ออกนะครับ ถือว่าก็น่าใช้ครับผมคิดว่าน่าใช้น่าลอง ใครสนใจก็ลองหามาเล่นดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการทดสอบนะครับ ทะลุนะครับ นะครับ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6-7 ชั้นครับ แล้วตัวยาวนี้ ยาวนี้ถึงไหนฮะ ยาวนี้ โอ้ ทะลุถึง ตัวนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ8ชั้นนะครับตัวยาว ดอกนี้นะครับ ชั้น ดอกนี้ ก็ โอเคครับ ใช้งานได้